สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Escape คันนี้เป็นปี สองพันสี่ นะครับ เครื่องเท่าไหร่คันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เกียร์ออโต้ เป็นขับสี่นะครับ เครื่องเกียร์ดีมาก พร้อมขับใช้งาน ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้มีเพียงเท่านี้ครับ รถอยู่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว